สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ OPPO A หนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าได้ทำหน้าจอแตกมานะครับ เอามาให้ทางร้านเปลี่ยนนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับลำดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้เข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับผม อันนี้นะครับที่หน้าจอมันแตกนะครับผม ต่อไปผมก็นำพลาสติกแผ่นบางๆนะครับ ทำการสอด ใต้ฝาหลังนะครับ เพื่อจะทำการเปิดฝาหลังนะครับ หรือว่า ท่านใดไม่มีแผ่นพลาสติกจะใช้ไพ่หรือว่า ใช้การ์ดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็สอดแล้วก็ทำการรูดได้เลยนะครับ ฝาหลังตัวนี้เขาจะครอบเอาไว้เฉยๆนะครับ ก็ระวังสายแพร สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ เวลาเปิด อันนี้เราก็แกะฝาหลังออกมาวางไว้ก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะใช้ ไขควงนะครับ ไขน็อตออกให้หมดนะครับผม เพื่อทำการเปิดฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ อันนี้น็อตเราก็วางไว้ให้เป็นจุดๆนะครับ มันก็จะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับ พอเราเปิดฝาครอบเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องแกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ อันนี้มันก็จะติดกันนะครับ แล้วเราก็ เอามาวางไว้ก่อนนะครับผม ต่อไปผมก็จะใช้แหนบนะครับ แกะสายแพร แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายแพรหน้าจอนะครับ แล้วก็สายแพรตูดชาร์จนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาแกะแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีที่ดึงแบตเตอรี่นะครับ เป็นแผ่นพลาสติกสีเขียวๆนะครับ เราก็ทำการลอกลอกออกได้เลยนะครับ แล้วก็จับโทรศัพท์ให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการดึงนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ แล้วเราก็มาจัดทรงแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาลอกพลาสติกที่ รองแบตเตอรี่ออกนะครับผม อันนี้เราลอกไม่ต้องหมดนะครับ ลอกให้พอหน้าจอมัน แกะได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการแกะหน้าจอนะครับผม ผมก็จะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ ทำการสอดใต้จอนะครับ แล้วก็ทำการรูดนะครับผม โดยใช้ตัวจุ๊บจอช่วยดึงด้วยนะครับ หรือว่าท่านใด ไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าก่อนก็ได้นะครับ ให้หน้าจออุ่นๆ แล้วก็ มันจะง่ายนะครับ มันจะ ช่วย เบาแรงนะครับผม อันนี้เราก็ใช้ตัวชุบจอแล้วดึงออกมานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น หน้าจอเก่านะครับผม แล้วเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีคราบกระจกคราบกาวเก่านะครับผม แล้วก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะใช้กาวยาง ที เจ็ดพัน นะครับ เป็นกาวยางสีดำนะครับ แล้วก็ทาบริเวณขอบบอดี้นะครับผม ก็เวลาทากาวก็ไม่ต้องมากแล้วก็ไม่ต้องน้อยจนเกินไปนะครับ แล้วก็ ทาให้รอบๆนะครับผม พอเราทากาวเสร็จเรียบร้อยเราก็นำหน้าจอใหม่นะครับ ที่เราได้ทำการเทสก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามันใช้ได้ปกติไม่มีเสียไม่มี จุดด่างอะไรนะครับผม เราก็ทำการ ใส่กลับไปนะครับผม แล้วก็ทำการกดให้มันลงล็อกนะครับ มันก็จะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ มันก็จะพอดีกันนะครับผม พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ใส่แพหน้าจอนะครับ ให้ตรงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับผม แล้วก็รูดนะครับผม แล้วก็ใส่พลาสติก ที่รองกับแบตนะครับ ใส่กลับนะครับผม จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำแบตเตอรี่นะครับ ใส่กลับไปนะครับผม แล้วก็จัดทรงทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มีคราบเศษกาวเข้ากระจกต้องเก็บให้หมดนะครับผม พอเราใส่แบตเรียบร้อยนะครับ เราขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ มาครอบกลับนะครับ เราก็อย่าลืมใส่ใส่แพรสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะติดกันนะครับผม พอใส่เรียบร้อยเราก็ทำการไขน็อตกลับไปนะครับ อันนี้น็อตเราก็ วางไว้เป็นจุดๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ พอไขน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ ทำการปิดฝาหลังนะครับ ก็นำฝาหลังมาครอบไปนะครับผม แล้วก็ครอบจากด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการไล่กดไปให้รอบๆนะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องกดแรงนะครับ เพราะว่าอันนี้หน้าจอเราก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวถ้าเราไปกดแรงมันก็จะแตกนะครับ ถ้าฝาหลังมันปีนขอบปีนอะไรก็ค่อยๆกดนะครับผม พอเราฝาหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำถาดซิมมาใส่กลับไปนะครับ แล้วก็เช็คดูความเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตการเปลี่ยนหน้าจอ OPPO เอ หนึ่งสอง นะครับ สำหรับท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ